อย่างนี้เราได้ป่ะ
Have appeared.
สวย
Double kill.
หมดป่ะ
You have defeated an enemy.
มาดิ
Double kill.
สวยเพื่อน
Enemy has been defeated.
สวย ดับ triple kill เลย
Triple kill.
เอาไปละเพื่อน bye bye
Has been defeated.
ไป ไปซะ
วอนหาเรื่อง
ลิงอยู่ไหมเนี่ยเออดึงโดนด้วย แล้วผมรับให้นะ โอเคเงี้ยตายนะ
ใจละสิ
เออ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 โอเค พี่แก๊กรับ damage ให้ผมอยู่นะ <laughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าวาเลนนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะเอาเข้าป่าแล้วทุกคน
ลุยแล้วนะ
กด solo rank แม่แนะนำให้กดเข้าป่านะ แต่ว่าเนื่องจากมีน้องขอมาผมก็เลย
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
จัดให้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ๊ะ มาหลอดโดนอะไรอะ เดี๋ยว
First blood.
เราโดน first blood เองเหรอเนี่ย แล้ว double kill ไปด้วย
An ally has been defeated.
ดิ
ลุยแล้วนะ เฮ้ย ย่า ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
โอเค
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ไม่เป็นไรนะทุกคน
ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน เฮ้ย
เพื่อนฝากด้วย เฮ้ย ฟอร์เรนฟิกว่ะ
เฮ้ย ฮ่า
อืม ออกแบนคิคิดที่สามเลยมา
ฮ่า เฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วทำมิ่งมังกรแล้วผมกดโอฟเร็วไป เอ้ย กดผนิตเร็วไปทุกคน ผมไม่ลืมดูนะว่าทำมิ่งมังกรแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค แล้วโดนฟุกไป
An ally has been defeated.
แล้ว อย่างนี้เราได้ป่ะ
Enemy double kill.
สวย หมดป่ะ
You have defeated an enemy.
มาดิ
Double kill.
สวยเพื่อน
Enemy has been defeated.
สวย ดับ triple kill เลย
วอนหาเรื่อง
Triple kill.
เฮ้ย ตีมังกรได้ฮัลโหล ได้ kill แล้วเพื่อนไปในหมดเนี่ย เฮ้ย ช่วยผมตีหน่อย
Dragon has been defeated. มันเปล่งประกาย
เป็นไงเพื่อนผมรักผมไหมล่ะ
ฮ่า เฮ้ย เฮ้ย
ได้ฟาร์มต่อนะ
<laughs>
เป็นเรื่องที่ดีนะต้นเกม เราเปิดได้สวยมาก
An enemy has been defeated.
ลุยแล้วนะ
เดี๋ยวพี่มาหลอด
An ally has been defeated.
ผมต้องไปเล่นกับพี่มาหลอดนะ มี carry ด้วย
An enemy has been defeated.
มา carry ผมมาแล้วด้วยนะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้ว sup ผมไปไหนเนี่ย แล้วผมต้องกลับบ้านนะดิ
บุกทะลวง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวย สวย <laughs> อยากเล่นใช่ไหม
Onslaught.
พี่มาหลอด ขอยาได้ไหมโอเคเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เก็บ punish มานะ เพื่อนตีโอเค เพื่อนเปิดมาเปิดดักให้ละ ทำไมผมลกๆหน่อยนะตาเนี้ย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วทุกคน ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยเก่งนะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะ แต่ว่าผมจะเล่นให้สนุกที่สุดนะ
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
เอาละให้มันซุ่มอยู่เปล่า โอเคกาลี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมต้องรีบกลับบ้านแล้ว โอเค เจ็บอยู่นะ ทิกซี่กับแกร็กนี่มาด้วยกันป่า วะทำไมเขาไม่เดินกับ
Your tower has been destroyed.
carry ผมเลยอ่ะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
อุ้ย อุ้ย สวยจัด
Ultimate.
แล้วกลางผมก็โดน โอเค น่าจะต้องเล่นบนนะ น่าจะได้บนชัวร์
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
<laughs> อย่านะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ต้องได้ป้อมแล้วแหละแวนการ์ดเราอย่างนี้ เอาป้อมก่อนนะทุกคน
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ได้ป้อมชัวร์นะ แล้วก็ไป trade กลางได้เลยนะ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวคีไปชุดหนึ่ง
An enemy has been defeated.
โอเค มันปาดไปแล้วนะ มี flicker โอเค ปาดไปแล้ว
An ally has been defeated.
โอ เค
An enemy has been defeated.
โอเค ถอยนะ
ประหลาดใจละสิ
ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ
Bloodbath.
เราไม่อยากเล่นระยะกับ carry มา แล้วทุกคน
Your team has destroyed a tower.
ค่อยๆเล่นไปนะ เปิดเกมได้ดีนะทุกคน ห้าศูนย์ละ ดาบคีผมเท่าไหร่เนี่ย หกร้อย โอเค ได้ดาบคีมาละ แล้วก็ขึ้นเป็น The Finisher เลยนะ ดาบใหม่ ถ้าเราตายน่าจะโดน shutdown เลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาของกันไว้ก่อนนะ ตอนนี้ผมออกเป็นของกันแค่สองชิ้นนะ กับ ขวานฟาร์มกับเอ่อ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
The Finisher นะ แค่สองชิ้นนะทุกคน
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
มันล้างไปแล้วนะ มันช็อกแล้วด้วยโอเค แล้วผมก็โดน
An ally has been defeated.
ปาด ไม่นะเพื่อน ผมเล่นดีไหมเนี่ยไม่ได้นะเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
An enemy has been defeated.
โอเคฟิกป่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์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  สวยเพื่อนเล่นเลย ไม่ได้ว่ะเลือดผมโลไปนะผมไม่อยากโดน shutdown ฉะนั้นกลับไปรีดีกว่า <laughs> ไม่เป็นไรทุกคนค่อยๆเล่น แพนด้าเราก็สาหัสมาก แล้วมันจะเอาป้อมเราเหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายวะ
An ally has been defeated.
สวยเพื่อน
Nice assist.
ลิงอยู่ไหน
An enemy has been defeated.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ต้องเอากลางให้ได้นะ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
กำลังไป
เออเออ โอเคต้องไปเอาผมไม่ได้วะเลสเขาก็ไม่มีละ ผมต้องกลับไปฟาร์มต่อนะ ทำเท่าที่ทำได้ทุกคน
บุกทะลวง
เราจะไม่ประมาทนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ้าเราโดนนี่อาจจะโดน shutdown เลย
<laughs>
เรายังเล่นสุดไม่ได้นะเดี๋ยวรอดาบเดอะมินิเชอร์นะพันห้าโอเค โอ้ไม่ข้ามคือได้ไงโล ตานเวฟให้หน่อยดิเพื่อน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เลนใครวะเนี่ย คือผมต้องกลับไปรับใช่ไหมให้ผมไปรับใช่ไหม ไม่งั้นป้อมแตกอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่ก็มีไฟก็ต้องเล่น
An ally has been defeated.
นะ มันต้องเล่นแล้วแหละจังหวะเนี้ย สวยปะ สวย
Dominating!
มาโอเมนเหรอ
An ally has been defeated.
ว้าว
Shut down!
ไม่ได้แล้วทุกคน
Dragon and Slayer.
ไม่ได้แล้วเพื่อนถอยเลย
Your tower has been destroyed.
ถอย
สิบเอ็ดวิว่ะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ้าวสองตัวเองไม่ใช่เหรอ
มาเริ่มเต้นรำกัน
โจมตี
โอเค
วูคอง
An ally has been defeated.
มันปาดนะทุก คน โอเคมันปาดไปแล้วด้วย แล้วผมทำไงดีอ่ะกลับบ้านดิครับรออะไรต้องปล่อยนะป้อมเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เห็นไหมเมื่อกี้ผมต้องตัดสินใจว่าผมจะเขียนเลนหรือว่าผมจะเข้าไฟ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ผมต้องเข้าไฟนะไม่งั้นน่าจะหนักกว่านี้ <laughs> ลิงอยู่มังกรปะวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค ลิงอยู่มังกรโอเค เพื่อนเราไม่อ่อนะเราจะไม่ไม่ประมาทนะ
Your tower has been destroyed.
โอเคปลอมแตก สตาร์ทผม
ขอโทษนะ
ผมต้องกลับไปเอาเลสว่ะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ต้องมีเลสต้องมีเลส
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอเคได้เลสแล้วเล่นง่ายละโอเคได้ดาบเดอะเมเจอร์ด้วย
โจมตี
อ้าวอย่างนี้มันแยกกันอย่างนี้ก็สวยดีครับ carry มันอยู่ไหน
ข้างบนนี้
ตายนะ
ฮ่า
Legendary!
วอนหาเรื่องเองนะ
ไม่นะ ผมจะไม่ตายสวย เพื่อน
An enemy has been defeated!
ลิงไปไหนวะโอเคลิงอยู่ล่างนะ ผมรอด เพราะดาบเดอะเมนิเชอร์ทุกคน
Nice assisting.
ไม่เอาตอนนี้จะไม่ได้แล้วนะเพื่อน
ย่า ฮ่า
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
โจมตี Dark Slayer
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ไม่ได้ละมาหลอกมาโซนแล้วนะ เอาไปละเพื่อน
ไงฮ่า ย่า
บายบาย
Legendary!
ประหลาดใจละสิ
<laughs> รอจังหวะที่เขาปาดนะเราแค่หลบ skill หนึ่งเขาให้ได้นะทุกคน
An ally has been defeated.
มามาเล่นกับฟอร์เล่นหน่อยทุกคน
ไง
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ย่า
โอเค
ย่า
เล่นได้นะ
บุกทะลวง
สวย
Legendary!
ก็แค่นั้นแหละ
ประหลาดใจละสิ
เอาบูนะ เลสเราหมดแล้วเราต้องไปเอาเลสนะถ้าเรามีเลสนี่
ลุยแล้วนะ
โอกาสปิดสกอร์สูง
<laughs>
สูงขึ้นนะทุกคน
ไง
มาถุงมือ ขอเลสหน่อย เดี๋ยวนะลิง ลิงมันดันแบบว่าเก่งมากเลยนะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเราไม่เห็นดันแบบเขาบ้างเลย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เฮ้ย
An ally has been defeated.
สิ่ง ที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
An enemy has been defeated.
เล่นกับลิงหน่อยนะทุกคน
Your team has destroyed a tower.
โอเคตาย
An enemy has been defeated.
ลุยแล้วนะ
เรามีเลสนะ <laughs> ลิงวิ่งว่ะ <laughs> โอเคไม่ไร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 
หนึ่ง
มาเล่นปะล่ะ <laughs>
Legendary!
ระวัง
วอนหาเรื่อง
โอเค
Dark Slayer ให้ที
เองนะ
ลิงอยู่ไหนเนี่ยเคลียร์ wave อีกชุดหนึ่งแล้วก็เข้า dark เลยทุกคน
เฮ้ย
ได้ถุงมือคีบมาแล้วนะ
ฮ่า ย่า ฮ่า
โอเค
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
ตอนแรกผมจะขึ้นเป็นดาบแดงนะแต่ว่าถ้าเกิดเรา game นำเราน่าจะขึ้นเป็น <coughs> ก่อเกิดดีกว่านะน่าจะคุ้มกว่านะทุกคน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเค ค่อยๆเล่นนะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
อื ม โอเคยังไม่เล่นนะทุกคนค่อยๆเล่นนะ ผมเพิ่งเห็นแพนด้าดันเลนให้นะ <laughs> เฮ้ยสวย
<laughs>
โอเคต้องเล่นแล้วนะ
Ultimate!
บุกทะลวง
ต้องเล่นแล้วจังหวะนี้ ดึงมาให้สักตัวดิเพื่อน อ้าว ตายนะ
มาเริ่มเต้น
An enemy has been defeated.
โอเคยังรอดอยู่อะ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
โอ้โหผมทำอะไรไม่ได้เลยแต่ก็ยังไม่ตายนะ
Onslaught. Shut down.
เดอะมินิเชอร์ช่วยชีวิตทุกคน
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
แต่ก็ได้ป้อมกลางก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แต่ว่าเรา
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ตายไปเท่าไหร่เนี่ย เอ้ยแต่เสียแค่หนึ่งนะ คุ้มมาก แล้วแพนด้าก็ดันเลน offlane ที่ดีต้องดันเลนเพื่อน นายทำถูกแล้วพี่แพนด้า แล้วเพิ่งมาดันให้ผมด้วย
Your team has destroyed a tower.
เอา โอเค ตายละ ฟอร์เลนมา โจมตีได้นะ แล้วผมมีเลสด้วยไง
An enemy has been defeated.
ย่า
ไป
Legendary.
ไปซะ
วอนหาเรื่องเองนะ
ถอนหาเรื่องเองนะ ไหนมีใคร
อยู่ด้วยกันก่อน
ลิงอยู่ไหมเนี่ย เออดึงโดนด้วย แต่ผมรับให้นะ
ไง
โอเคเงี้ย
Legendary!
ประหลาดใจละสิ
ตายนะ
Double kill!
เออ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 โอเค พี่แก๊กรับ damage ให้ผมอยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
ยิงอยู่ไหนวะเนี่ย ได้ปะเนี่ยอ๋อแวนมา โอเค สวยจัดเลยเพื่อน เหลือลิงนะ ลิงหายไปไหนเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
โอเค ได้เกาะเกิดแล้วด้วย เอ้ยโจมตีต่อเนื่องเลย ดึงมาเพื่อน โอเค ให้ผมไปเล่นกับลิงหน่อยนะลิงเคลียร์เลนอยู่
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เอา
An enemy has been defeated.
น่าจะได้อยู่ แล้วนะ
Ultimate!
ลิงหายว่ะ ผมต้องเล่นกับเลสนะ อย่าเพิ่งจบได้ไหมเพื่อน
ไง
อย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่ง
<laughs>
ไม่นะ โอเค
Victory!
ถือว่าไม่แย่นะสำหรับอาเลน solo rank นะ ก็ก่อนจะเป็นคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ไปศึกษามาเบื้องต้นว่าวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการ combo นะครับ จากพี่อาร์ติเลย ก็คือแบบเหมือนพี่เขาเป็นอดีตเมนส้มเนาะ ผมก็ได้ไปดูวิธีเบื้องต้นแล้วก็วิธีเดินเกมอะไรเงี้ยครับ ก็ก็เลยมาเป็นคลิปนี้นะ <laughs> อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะ โอเค มาดู damage กันนิดนึงนะ ว่าเราทำ damage ไปเท่าไหร่ โอ้โห เหรียญทองเยอะเลย
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย
โอเค ทำ damage ไป ยี่สิบหก เปอร์นะ โอ้อย่างน้อยกว่ากิกซี่นะทุกคน แต่ว่า teamfight เราก็ดุนะ สี่สิบแปด เปอร์เลย เอาละครับ ก็สุดท้ายแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็ฝากถึงน้องที่คอมเมนต์เข้ามานะ ขอบคุณมากๆเลยที่คอมเมนต์เข้ามา แล้วเพื่อนๆท่านอื่นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อยากให้ผมเล่นตัวไหน อยากให้ผมทำคลิปตัวอะไรนะฮะ โอเค สุดท้ายก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย